สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีพฤษภนะคะ มาเปิดไพ่เช็คดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นี้ เราจะเช็คพลังงานรวมทั้งคนมีคู่คนคุยๆหรือว่าคนโสดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย The Hangman ขึ้นมาใบแรกเลย เหมือนช่วงนี้เพื่อนๆชาวราศีพฤษภของเราอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักที่แก้ไม่ตก เป็นปัญหาที่สะสมมานานแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้สักทีเนาะ สองถ้วย คนสองคนอาจจะไม่ได้หมดรักกัน แต่อาจจะเป็นปัญหาทัศนคติที่สะสมกันมาก็ได้นะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยก็คือไม่น่าจะหมดรักกันเนาะสองถ้วยหนึ่งถ้วย คุณก็ คือมันเหมือนมีปัญหาแต่มันก็จะ reset อะ reset ใหม่เรื่อยๆ กลับมาสู่จุดเริ่มต้นมีปัญหากลับมาสู่จุดเริ่มต้นนะคะสองถ้วยหนึ่งถ้วยเนาะเพราะมันเหมือนก็รักกันแต่มันก็ยังไปต่อได้ไม่สุดอะค่ะ มันก็ยังไปต่อได้ไม่สุดเท่าไหร่ พระราชาถือไม้เท้า แต่มีบางคนในความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างวางแผนไปไกล วางแผนแบบดีนะ วางแผนไปไกล วางแผนลึก แต่ว่าพระราชาพระราชินีถือดาบ เอาเป็นว่าในความสัมพันธ์เนี่ย เท่าที่ดูแล้วไม่ใช่ไม่รักกัน แต่มันมีหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะที่ค่อนข้างที่จะเป็นนักวางแผน เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะบังคับอีกฝ่ายหนึ่ง ทั้งคำพูดและการกระทำ ซึ่งบางครั้งก็ใช้คำพูดที่ไม่ได้รักษาน้ำใจเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้รักษาน้ำใจเท่าไหร่เนาะ The Emperor แต่พูดในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ทางด้านเรื่องของมือที่สองมือที่สามเนี่ยไม่น่าจะมี ยังเป็นความรักที่มั่นคงอยู่นะ ยังเป็นความรักที่มั่นคง เนี่ย The Empress The Emperor พระราชาพระราชินีนะคะ อยู่ติดกันเลยเนาะ แสดงว่าเป็นคู่ของกันและกันนั่นแหละนะคะ แต่จะไม่ใช่คู่ที่หวานนะ อาจจะต้องเป็นคู่ที่ต้องปรับตัวกันหน่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ The Star The Star มาช่วยแล้วค่ะ The Star นะคะ อาจจะต้องมีการ เหมือนเว้นระยะห่างกันสักนิดนึงนะทางด้านความคิดแล้วก็การที่อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ เพราะบางทีเนี่ยพอถูกครอบงำมากๆหรือถูกพูดจาด้วยถ้อยคำที่มันบั่นทอนจิตใจมากๆค่ะมันก็ทำให้ความรู้สึก รักถามว่ามันลดไหมไม่ลดแต่ความรู้สึกผูกพันนะคะมันจะลดลงนะ มันจะลดลง พระราชินีถือถ้วย เมื่อคนหนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างจู้จี้และดุอีกคนหนึ่งก็จะขี้น้อยใจ นะคะอีกคนหนึ่งก็จะขี้น้อยใจนะคะพอกระทบกระเทือนอะไรหน่อยก็รู้สึกน้อยใจแล้วแหละ10ถ้วยแต่ก็ยังดูเป็นครอบครัวที่ดูมั่นคงอบอุ่นอยู่นะคะ The Fool อาจจะต้อง มีการให้อิสระแก่กันหน่อยนะ The Fool 7เหรียญ มันมีแต่ความ คือดูแล้วอะค่ะไม่ใช่เรื่องของมือที่3นะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภแต่การที่คนเราจะอยู่ด้วยกันได้อะบางทีการเลิกหรืออยู่ไม่ใช่เกี่ยวกับมือที่3เสมอไปThe Tower The Tower ควรจะให้อิสระ The Fool ให้อิสระกันนะคะ7เหรียญมันค่อนข้างสะสมความตึงเครียดแล้วก็มองมานานแล้วแหละ เดี๋ยวมันจะระเบิดอะค่ะ The Tower ขึ้นมาอาจจะระเบิด ทะเลาะกันรุนแรงก็ได้ อัศวินถือดาบมันจะมีฝ่ายหนึ่งอะฝ่ายที่ยอมมาตลอดอะค่ะ เขาจะเริ่มลุกขึ้นแล้วนะเขาจะลุกขึ้นสู้นะคะ คนเราเป็นเรื่องปกติเลยนะพอยอมมากๆจนถึงจุดหนึ่งที่ตัวเองรับไม่ไหวอะจะต้องลุกขึ้นสู้บ้างแล้วนะคะลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นบอกกล่าวอะไรที่เขาอยากจะบอกนะมาดู พลังงานเสริมความสัมพันธ์7เหรียญ7เหรียญมันเหมือนแบบเป็นการ ต่างฝ่ายต่างหันหลังให้กันนะคะ ต่างฝ่ายต่างหันหลังให้กัน ไม่ยอมพูดคุยให้มันชัดเจนเนาะ พระราชินีถือถ้วย ไม่ยอมพูดคุยให้ชัดเจนแล้วก็ อาจจะมีฝ่ายหนึ่งอะนะคะที่เก็บมาเรื่อยๆเก็บกดมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เครียดเก็บกดมาเรื่อยๆแล้วก็เครียดไปเรื่อยๆแล้วก็น้อยใจไปเรื่อยๆนะ เป็นฝ่ายเก็บอะค่ะ เนาะ The Devil แต่ถามว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะออกจากกันได้ไหม The Devil ขึ้นก็ไม่ได้อะค่ะมันยังมีความผูกพันมันยังมีห่วง มันยังรักกันอยู่แหละนะ แต่ปัญหามันสะสมเหลือเกิน ระวังคนรอบข้างเข้ามายุ่งเกี่ยวกับปัญหาชีวิตรักของคุณด้วยนะคะ ระวังคนรอบข้างด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าพอคุณมีปัญหาแล้วคุณเก็บเก็บเก็บนะคะ แล้วไม่ไปปรึกษาหรือไม่พูดกันตรงๆเนี่ย คุณกลับเอาไปเล่าให้คนอื่นฟัง คนอื่นก็จะมีเหตุผล108ของเขา ที่เขาก็อยากจะช่วยคุณแหละ แต่ด้วยความเหตุผลของแต่ละคนเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะทำให้เกิดความวุ่นวายในความสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกัน The Star ขึ้นมาอีกแล้ว คำแนะนำคือเว้นระยะห่างอะค่ะ พยายามเลยนะ เว้นระยะห่างระหว่างกันนิดนึง ให้ความเป็นส่วนตัวระหว่างกัน ไม่ต้องไปรู้ทุกเรื่อง ไม่ต้องไปจู้จี้ทุกเรื่องนะคะ มันจะดีขึ้นนะ สุดท้ายใบสุดท้ายก็ยังเป็นสีไม้เท้ายังเป็นความมั่นคงความอบอุ่นในครอบครัวอยู่นะคะ เพื่อนๆชาวราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นถ้าเจอไพ่เปิดมาแบบนี้ทรายก็อยากจะขอแนะนำว่า อาจจะต้องเอาปัญหาที่ สะสมที่เราไม่กล้าพูดที่เราคิดว่าจะผิดใจกับเขา เอามาพูดเปิดอก ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ถือว่าเราพูดไปแล้ว และถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เราก็ไม่ต้องทนอยู่อีกต่อไป นะคะ เราก็ไม่ต้องทนแกล้งเสแสร้ง ที่จะทำเพื่อเขาอีกต่อไป เราก็จะทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ ถ้าเขารับได้ก็รับได้ ถ้ารับไม่ได้ก็แล้วไป แต่ในที่นี้หมายถึงว่าในการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ใช่ว่า ไปในทิศทางที่มันเลวลงเลวร้ายลงเนาะ นะคะ พลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างเพื่อนๆกับ คนที่ดิวอยู่ด้วยก็ได้ แล้วก็การทำนายในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครนะคะที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็สามารถทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือว่า Line แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันทรายก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ